ให้เสียงพากย์โดย bas za studio
เจอทำไม quest นี้มันทำยากจังเลยเนี่ย
มาทางนี้จะที่รัก เฮ้ย แกน่ะสีเขียว
นั่นมีปัญหาอะไรเหรอ
เฮ้ย ถามแปลกๆแฟนฉันอยากทำ quest ตัวเนี้ย
นี่แกตาบอดแล้วเนี่ยไม่ได้ฉันทำอยู่อ่ะเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย นี่มันกวนตีกันแล้วนี่วะ เจอเลยครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ตามสบาย
ฉัน โอเค เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยครับคุณผู้หญิง ไปกันเลยครับผม
ฉันรู้สึกผิดจังเลยฮะ
ตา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 เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ยลูกคนนานเลยอะ
เฮ้ยแกน่ะหลุดนายไปแล้วนะ ออกไปเลยไป
อะไรของแกวะฉันทำอยู่นะเว้ยเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ทำอยู่แล้วไงล่ะวะฮะ
อ้าวเฮ้ยไอ้หมอนี่เจ้าฮะฮะ
เฮ้ยนี่บัตรแก
อ้าวเฮ้ยบัตรฉัน
เฮ้อที่รักมาเลยจ้า เชิญเลยครับ
ใครเป็นที่รักมึงวะโอเค ฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันไม่อยู่กับคนนั้นแล้วอะ จูจี้จูจิกอยู่ได้
โอ้ที่รักที่รักครับไปไหนแล้วอ่ะปะโทอย่าหนีผมสิ
เฮ้ยไปแล้วเหรอ อย่างไรก็คงยังชั่ว โอเค ไปทำ quest ต่อดีกว่า แถวนี้น่าจะฮะไม่มี quest นี่นาไปดีกว่า
ตามที่คิดว่าต้องมาตรงนี้อ่ะหายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย วันนี้ ฉันได้ทำตามที่คุณบอกแล้วนะสีแดง
งั้นเหรอก็ดีมากนี่
แต่ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าผมไม่ได้ทำอะไรฟรีๆ
แน่นอนฉันรู้เอาไปเลย
ให้พูดกันได้หน่อย คุณรู้หรือเปล่าว่ากลิ่นอวกาศเป็นอย่างไร
ฮะถามอะไรของนายเนี่ยแต่ก็อยากรู้อยู่นะ
งั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยล่ะ
What the fuck อะไรของแกเนี่ย
พอดีผมตรวจพบศพ
ว่าไงเรียกมามีอะไร
กำลังทำ quest อยู่เลยอ่ะ
สีแดงได้ฆ่าชมพูเพื่อนฉันต่อหน้าฉันเลย
ฮะหัวหน้านี่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเพื่อนยังไม่มีหลักฐานเลยยังไม่มี ว้าว เย้เราได้เป็น impostor นะลูก
ค่ะพ่อ
ตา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 ทักทายลุงเหลืองหน่อยสิ
ว่าไงเด็กน้อย <laughs> น่ารักจังเลยนะ
ฮ่าฮ่า
ฮ่าโอ้ยฮ่าขวด
ฮ่าเก่งมากเลยลูก
พ่อครับ
ฮะอะไรเหรอลูกฮะเฮ้ย
ใช่ใช่เก่งมากๆเลย
สุดยอดสุดยอดจริงๆเลยนะ
พ่อขอโทษนะ
พ่อจ๋าเราต้องรีบกลับเข้ายานนะ ฮะ พ่อ ฉันต้องรีบกลับเข้ายาน เข้าไปแก้แค้นมัน พวกมันทุกคน อาฮ่าฉันมาแล้วเฮ้ยฮะไขควง ฉันจะต้องสร้างอะไรสักอย่างแล้วล่
เธอเธอเธอเฮ้ยบทก็โง่อีกแล้วกูเธอเธอเธอหวัดดี
อ้าวไม่ตายห่าไปละ ห้องพยาบาลรู้สึกดีจริงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเจ้า อย่าลืมกระดูกกูไปให้ลูกเมียด้วยล่ะอ้าว ทำไมบนนี้มันดูเงียบๆจังเลยฮะกระดูกเหรอไม่นะใครวะเนี่ย ใครทำเรื่องแบบนี้กันฉันต้องรีบหนีโอ้อย่าทำฉันเลย แกเป็นใคร ฉันคิดว่าเราโหวต impostor ไปหมดแล้วนี่นะ
แกอยากรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร
สวัสดีฮะ
เฮ้ย
ผมเองไงจำได้หรือเปล่าเอ่ยบ๊ายบายนะ <laughs>
ไอเด็กนี่ ไม่นะ เดี๋ยวเป็นไปไม่ได้นี่แก <laughs> แค่นี้แหละระเบิด
ชาวกล้วยชากังลาครับชาวกล้วยชากังลา
เฮ้ยมาขายในแถวนี้วะ
อะไรวะเนี่ย
มานี่
อย่านะ
<laughs> ข้าธรรมดาโลกประจำเดี๋ยวพ่อตาย โอ้เสียงตายอุบาทมาก
ฝาผนังก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จ้องอะไรไม่รู้อะเฮ้ยนี่เป็ดเหรอโอ้นี่มัน Among Us นี่นาน่ารักมากๆเลย <laughs> ฮ่าน่ารักมากอ่ะ
อ๋อน่ารักก็จะให้ <laughs> ตามอีกศพ
ให้สัญลักษณ์ไฟมันน่าจ้องจริงๆเลย เฮ้ยอ้าวหวัดดีสีน้ำเงิน
อะไรสวัสดีฉันทำไมอ่ะ
พอดีว่าฉันมีเรื่องงานได้ช่วยอ่ะช่วงนี้ฉันมีอาการเดี๋ยวว่าคันไข่อ่ะนะตายชุดอ่ะอับมากนายพอจะช่วยฉันได้หรือเปล่าล่ะเพื่อน
โว้คันไข่ใครๆก็เคยเป็นใช่ไหมจะมีทางช่วยด้วยล่ะเพื่อน
ใช่เลยฮะ เดี๋ยว โอ้
เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนทีเนี้ยฉันคิดว่าไม่มีใครให้คันคงจะดีกว่า
ไม่มีบัตรหอมเหรอหายไปทั้งตัวเลย
ฉันเนี่ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว quest นี่ อย่านะอย่าทำฉันนะเพื่อนจะขอร้องแล้วนะเพื่อน
ไร้ความปราณี ฮะ คือว่า
ไม่ต้องพูดเลย
พวกบอยพวกแกจะต้องตาย <laughs> ตายซะเถอะ